เอาละครับกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับนะในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในซีรีส์ของฟาร์มเพื่อลืมเธอนะครับนะ และในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาทำ quest โดโจของวันแรกกันนะครับ ว่าแต่ละ quest เนี่ยมาทำอะไรยังไงบ้างนะครับนะโอเค อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะคุยกับเจ้าโดโจเทรนเนอร์ได้เนี่ย mastery ของ Dragon Talon ของเราเนี่ยต้องอยู่ที่ 500 ก่อนนะครับนะ เพราะว่า 499 มันไม่ได้นะครับนะโอเค เราจะมาเริ่มที่ quest แรกเลยนะครับ quest แรกก็คือที่ผมไปแปลมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือให้ไปตีมอนที่เลเวลใกล้เคียงกับเรานะครับ 20 ตัว ใช่ มีเท่านั้นเลยครับไปเอาละครับ ตอนนี้ quest ของสายขาวผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือนั่นก็คือ quest ที่ 1 นั่นเองนะครับ ก็ได้ขึ้นไป100%แล้วนะครับ ในส่วนของตรง progress นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ rare scroll มาอันหนึ่งนะครับ พร้อมกับของแต่งที่เป็นสายขาวนะครับนะ ต่อไปเราจะมาลุยกันต่อในส่วนของสายเหลืองกันเลยนะครับนะซึ่งในส่วนของ quest นี้เนี่ยก็จะให้เราไปตีอีเวนต์ทะเลนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนเดิมนะครับ เพราะมันต้องตีเท่าไหร่อะไรยังไงเอาเป็นว่าตีไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็คอยมาเช็คเรื่อยๆงั้นก็ไปตีกันเลยครับเอาล่ะตอนนี้ผมก็ตีมาสักพักแล้วนะครับ จะมาดูว่ามันตีเสร็จหรือยังแล้วก็ครบ 100%แล้วนะครับ ก็ถือว่า quest นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถคุยกับ Dragon Hunter ได้แล้วนะครับนะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ก็คือเราสามารถ craft เจ้า Volcanic Magnet ได้แล้วครับ นั่นก็คือเป็นของที่เอาไว้ตามหาเกาะภูเขาไฟนะครับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถัดจากคลิปนี้ก็น่าจะมีคลิปผมหาเกาะภูเขาไฟนั่นแหละ ประมาณนั้น โอเค ส่วน quest ต่อไปก็จะเป็น quest สายสีส้มนะครับนะ quest นี้เนี่ยจะให้เราไป trade ผลกับใครก็ได้นะครับ ครั้งหนึ่ง เอาละครับ ตอนนี้พี่ผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เอาไปไหนซะแล้วอ๋ออยู่นี่ โอเค แล้วก็จะ trade กันเลยนะครับนะเราจะให้ผมกลางๆเข้าไปนะครับ โอ้โหผลพระเลยเหรอ โอ้ยมัวซัว trader นะครับมัวซัว trader <laughs> ผมก็จะผลเสียงแลกกับผลพระไปนะครับนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาแลกกลับ เพราะผมอยากได้ผลเสียงมากกว่า เอาล่ะแล้วผมก็จะไปดูกันนะครับว่า quest มันจะเสร็จให้หรือเปล่านะครับนะ โอเค เราจะไปดูเลยนะครับ โอ้ยแลกแลกแลกโอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมังกรบ้าอุ้ย อุ้ย มังกรเหินหาวปะเนี่ย <laughs> โอเค แล้ว quest ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ตูมได้ Legend Scroll มาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราจะทำ quest ชุดต่อไปก็อีก 12 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ถึงเราจะทำได้ นะครับนะ ก็แบบว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ ผมแบบว่าพูดผิดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับนะ ผมมีอะไรอยากจะให้ดูก่อนสักนิดหนึ่งนะครับนะ ถือว่าดูแบบขำๆไปนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ และนี่ก็จะเป็นคลิปที่ผมมาสุ่มหา enchant ดีๆให้กับเจ้าหอก Dragon Heart ใน ID หลักของผมนะครับนะว่าจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับนะซึ่งแบบเดิมที่มันมีอยู่เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับนะ ซึ่งเจ้า unique ของผมเลยก็คืออันเรียวนะครับนะนี่คือแบบก่อนที่จะตี enchant ใหม่นะครับแล้วเราจะมาดูของใหม่กันนะครับว่าเราจะได้เป็นอะไรนะครับนะ ของที่ใหม่ที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็น Unbreakable นะครับก็คือ2วิแรกที่เรากด skill ค้างเนี่ยเราจะไม่ถูกขัดนะครับนะ